สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดกันในหัวข้อเรื่อง ของ ข้าวพันธุ์ปทุมธานีหกสิบนะครับ ซึ่งคลิปที่แล้วก็พูดไปในเรื่องของ ข้าวปทุมธานีหนึ่ง วันนี้จะมาพูดในเรื่องของข้าวปทุมธานีหกสิบ มาดูประวัติแล้วก็ข้อเด่นข้อดีลักษณะด้อยลักษณะเด่น ข้อดีข้อเสีย ซึ่งข้าวเจ้าพันธุ์ปทุมธานีหกสิบนี้ได้จากการผสมพันธุ์ระหว่าง ข้าวพันธุ์ดอกมะลิเจ็ดสิบกับสายพันธุ์ชนิดสามสี่ห้า เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยหนึ่ง ที่สถานีทดลองข้าวสันป่าตอง ปลูกคัดเลือกชั่วที่หนึ่ง และปลูกคัดเลือกชั่วต่อต่อมา ได้พันธุ์ เอส พี ที ห้าแปด สามเจ็ด สี่ศูนย์ศูนย์ ในเขตภาคกลาง ปีพศสองพันห้าร้อยสิบแปด ถึงพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ทำการทดลองเปรียบเทียบผลผลิตระหว่าง สถานีภาคกลางแปดแห่ง และเปรียบเทียบผลผลิตในนาราษฎรนะครับ เป็นชื่อพืชที่รับรองก็คือข้าวปทุมธานีหกสิบ ส่วนพื้นที่แนะนำที่ให้ปลูกก็เป็นปลูกในพื้นที่รูป พื้นที่ลุ่ม ภาคกลางครับ แล้วก็ภาคตะวันออกแล้วก็ภาคตะวันตก ซึ่ง ต้องอยู่ในเขตชลประทานและ เขตน้ำฝนนะครับ มาดูข้อระวังและก็ข้อจำกัดของข้าวปทุมธานีหกสิบนะครับ ซึ่งข้าวพันธุ์ปทุมธานีหกสิบเนี่ย จะไม่ค่อยต้านทานโรคและแมลงศัตรูข้าวที่สำคัญ สำคัญเช่นอย่างพวกโรคใบโรคไหม้ โรคใบสีส้มโรคใบขอบแห้ง เพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลและก็หนอนกอ และการใส่ปุ๋ยไนโตรเจนมากเนี่ยจะต้นเนี่ยจะล้มง่าย อย่างเช่นพวก สี่หกศูนย์ศูนย์ ยูเรียเนี่ย จะทำให้ ต้นมันอวบอวบน้ำ ทำให้อ่อนแอแล้วก็ล้มลำต้นสูง ซึ่งก็เป็นข้อเสียนะครับนี่ ส่วนวันที่รับรอง ก็คือวันที่สามสิบกันยายนพศสองพันห้าร้อยสามสิบ ทีนี้มาดูลักษณะเด่นนะครับ ลักษณะเด่นในผลผลิตเฉลี่ย ห้าร้อยสิบเจ็ด กิโลกรัมต่อไร่ ข้าวได้มีกลิ่นหอมคล้ายข้าว ขาวดอกมะลิหนึ่งร้อยห้า แต่หุงสุกแล้วล้วนแบบเดียวกับข้าวตายแห้ง หนึ่งเจ็ด คุณภาพเมล็ดดียาวเรียว เลื่อมมันใสเป็นท้องไข่น้อยนะครับ คุณภาพการสีดีเป็นข้าวร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้านทานโรคกาบใบเน่าโรคใบหงิก ในสภาพธรรมชาตินะครับ ครับนี่ก็เป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆของข้าวพันธุ์ปทุมธานีหกสิบนะครับ ซึ่งจะมีข้อจำกัดเยอะ ทั้งในเรื่องของโรค เชื้อราต่างๆของใบแห้ง โรคใบไหม้ โรคใบสีส้ม แล้วก็พวก แมลง อย่างเช่นพวกเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลนี่ จะไม่ค่อยต้านทาน พื้นที่แนะนำก็อยู่ในเขต ภาคกลางภาคตะวันออกนะครับ ซึ่งเป็นข้อมูลที่ ถ้าใครคิดจะปลูกข้าวพันธุ์นี้ก็ศึกษาข้อมูลให้ดีครับว่า สภาพแบบไหนที่เหมาะสม และแบบไหนที่ไม่เหมาะสมครับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับครับขอบคุณครับ